ครับถึงที่หมายแล้วครับ เรามารับหมูกันนะครับ ครับนี่ก็เพิ่งเอาออกไปนะครับ หมูแม่พันธุ์นะครับ น้ำหนักก็200ถึง250กิโลนะครับ มาลงมามาลงมามา เยอะนะครับ รอรับการช่วยเหลืออยู่นะครับ เสียงร้องน่าสงสารนะครับ
นี่ดิ
เสียงร้องน่าสงสารมากเลยนะครับ นี่อยู่มา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ที่ผมช่วยเหลือกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ครับ